Test test วันนี้ช่างสวยงามจริงๆเลยนะ นกขับร้องดอกไม้เบ่งบาน ในวันเช่นนี้เด็กอย่างเธอน่ะ ต้องถูกเผาไหม้ในนรก เฮ้ยเจอกันอีกแล้วนะเดี๋ยวก็ซื้อกับนายแค่ขำนะ แค่บลัสเตอร์กับตาเรืองแสงเงี้ยวนั่นนายน่าจะเตรียมตัวนะ ต่อไปจะเป็นวาระสุดท้าย อันนึงเดี๋ยวหาภาพก่อน นี่ไง ให้มนุษย์ฉันจะจับตัวเธอไปให้อันตราย <laughs> เขาไม่มีทางไปกับดักของฉันไปได้ง่ายๆหรอก เพราะกับดักนั้นอ่ะฉันสร้างมากับมือ ไปไม่ได้นะทำไมถึงรอดกับดักฉันมาได้ล่ะเนี่ยแต่ก็ช่างไปเถอะ <laughs> ฉันจะจับตัวเธอไปให้อันดาให้ได้เลยถ้าเป็นที่หนึ่งของยอโลกาด ไม่ได้พาพดัสแล้วไม่มีสีมือก็ต่อสู้เลยนะ ฉันว่าฉันน่าจะเป็นยอโลกาได้มากกว่านายนะ ฉันว่านายน่าจะกิน โฟร์โมสหน่อยนะ กระดูกนายจะได้แข็งแรงและเป็นรอยกาที่ดี ไอ้ SANS งั้นนายก็พูดอะไรของนายเละเปื่อยอะ หาภาพอีกภาพนึงก่อน <laughs> โอ้ย ภาพล้นโลก บ้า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 แป๊บนึงหาภาพก่อน <laughs> The Dying แป๊บหนึ่งนะ นี่ไงเจอละ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ กดรัวๆแบบนี้เลย เหมือนคนที่กดเมาส์อยู่ตอนนี้นะครับ จะดีมากเลยยังไงก็กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อให้คนอื่นฟังอีก <laughs> แล้วก็ตอนนี้ sub 13แล้วนะครับ ผมก็ดีใจมากด้วย แล้วก็ เดี๋ยวผมจะให้ดูบ้านของผมนะครับ แป๊บหนึ่ง ตอนนี้ผมไม่ใช่บ้านของผมหรอก เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่คือบ้านของผมนะครับ บ้านของผมจะอยู่ตรงโซนนู้น โซนนู้นน่ะ ตรงนั้นน่ะ บ้านของผม ส่วนผมก็อยู่บ้านตรงนี้นะครับ นี่ก็มีคนอยู่ แล้วนั่นใครเอ่ย ช่างเถอะ ยังไงก็อย่าลืมกดแชร์ ใครบางคนอาจจะไม่เคยเห็นหน้าของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู นี่คือหน้าของผมนะครับ แป๊บนึงนะครับ ไปตรงแสงก่อนเพื่อจะได้เห็นหน้าของผมชัดๆแบบชัดเจนแจ่มแจ้ง นี่ครับคือหน้าของผม เดี๋ยวก่อนจะเจอกันนะครับเดี๋ยวพันหน้า บ๊ายบาย
ทำไมขาวจัง ทำไมขาวจัง
ทำไมขาวจัง
หั่นมาเลย
แต่ทำหน้าเหมือนจะกิน
ข้าวหมูนั้นเป็น